จากที่เห็นนะครับในข่าวตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวในออนไลน์หรือข่าวปัจจุบันก็ตามนะครับ ประเทศ nepal กำลังเกิดการจลาจลครั้งใหญ่เรียกว่ารัฐล่มสลายนะครับ รัฐบาลหนีตายกันเป็นว่าเล่นนะครับก็มีชนวนไกลเนี่ยนะครับมันคือการแบนหรือว่าปิดกั้นสื่อออนไลน์ Facebook IG Instagram TikTok ทั้งหลายของรัฐบาลประเทศ nepal ครับ คือเรื่องของเรื่องนะครับ ผมจะมาอธิบายคำว่า nepobaby หรือ nepokids ครับ ผมสนใจคำนี้มาก เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมที่คนไทยก็มีครับ nepobaby หรือ nepokids เนี่ยนะครับ มันมาจากคำว่า nepotism ครับ nepotism มันมาจากรากศัพท์ภาษาละตินคำว่า nepos แปลว่าลูกหลานเครือญาติครับ nepotism หรือ nepokids เนี่ยนะครับ มันก็คือเด็กเส้นนั่นเองครับ ไอพฤติกรรม nepotism เนี่ยมันมี 2 แบบ ก็คือโดยการสมรสหรือโดยเชื้อไข เป็นพี่น้องเป็นลูกหลานอะไรนะครับ กับเป็นคู่สมรส ซึ่งจะถูกผลักดันให้มาในตำแหน่งสำคัญ หรือมี power ในวงสังคมหนึ่งครับ แต่ว่าคำว่า nepotism เนี่ยศตวรรษที่ 14 มันรู้สึกว่ามันใช้ปกติ แต่พอมาปัจจุบันมันยาวไป คนเลยย่อเหลือ nepobaby หรือ nepokids แทนครับ ซึ่งไอกระแสเนี่ยนะครับมันมาจากการแบนหรือว่าการประท้วงในฟิลิปปินส์มาก่อนครับ หลังจากที่มีโครงการหลายโครงการในประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับ ไม่สำเร็จ เพราะว่าเกิดการคอร์รัปชันในเงินลงทุนหรือเงินหลวงนั่นเองครับ แล้วก็ทำให้เกิดการประท้วง แล้วก็หวยก็ไปออกที่พวก nepo kids ครับ ก็คือลูกหลานของพวกผู้มีอิทธิพลทั้งหลาย นักการเมืองทั้งหลาย รัฐบาลทั้งหลายครับ ที่ใช้ชีวิตอย่างหรูหรา คนก็จะมองว่า nepo kids หรือ nepobaby นะครับ เป็นคนที่จริง ๆ แล้วถ้าไม่มีเส้นสายก็ไม่ได้มี power พอที่จะมามีอำนาจหรือมามีเงินมีชีวิตที่ดีสุขสบายได้ครับ มันก็เกิดการเขาเรียกอะไรอะต่อต้าน แล้วก็ลากมาลุมทึงนั่นแหละครับ nepobaby พวกนี้นะครับ ซึ่งกระแสเนี่ยนะครับก็ทำให้กลุ่มคนรุ่นใหม่ใน nepal ก็เลยเดือดแค้นครับ ก็เลยประท้วง เรียกว่าถึงการก่อการจลาจลแบบว่าเผาบ้าน มีคนตายมีผู้บาดเจ็บมากมายครับ เจ้าหน้าที่ในรัฐบาลทั้งหลายเนี่ยถึงขั้นต้องหนีขึ้นคอปเตอร์ บางคนหนีไม่ได้ก็โดนลุมโอ้โหประชาทัณฑ์เละเทะไปหมดครับ นั่นก็คือที่มาของคำว่า nepo kids nepobaby แล้วก็สถานการณ์ของประเทศ nepal ในปัจจุบันครับ